อะฉันขอดูหน่อย ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว 27 5 5ก็ไม่สูงเท่าไหร่ 5รู้สึกว่าแค่นี้พอจะเล่นได้อีกแค่ตาเดียวเอง มา ฉันจะยิงนะ ฉันเอาไป 28 นัดนะ เย่ทำไมไม่แตกเลยล่ะ พระเจ้า อะ แย่แล้วไม่มีที่ให้แตกอีกแล้ว โอ้ อะ โอ้ ตอนสะพานยังไม่ตกสมบูรณ์จะมีกำแพงอากาศ มืออาชีพ 55 คนที่เล่นไม่เป็นยังไม่รู้เลย ตึกหอพักกำลังยิงกัน กำลังยิงกัน 2 คนกับ 3 คนกำลังยิงกัน ดุเดือดมาก เอาหัวก่อน ทำอะไรอยู่ AI เนี่ย ยิงฉันตลอดเลย ตกใจหมด เอาอันนี้ไปทำของได้ไหม เอเลี่ยน ชั้นสอง ชั้นสอง ชั้นบน ได้ยินเสียง ไม่ ผมเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะ ฮิฮิฮิ รู้เรื่องการยิงจากสะโพกไหม รู้ไหม ฮิฮิฮิลักมีดก็ไม่ดีเหมือนกัน ฮ่าฮ่า ท่านประธาน โอ้โหรวยจังมี2 ชุด ไปต่อสิทำลายอิฐ อ่ะ นี่มันอิฐที่พังแล้ว มีคนอยู่ตรงนี้ ได้ยินคนอยู่ข้างล่าง ได้ยินแล้ว มีคู่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ดูเหมือน กระจกแตก มีคู่หนึ่งที่กระจก เห็นกระจกคู่หนึ่งที่กระจก หัวเขียว โอ้ ไม่กล้าออกไป ไม่รีบ ท่านประธานจะมา เขาล้มไปแล้วเขาเครียดมาก ล้มไปคนหนึ่ง เขาช่วย ไป ดี ไปกัน หัวเขียว หมาหนึ่งตัว ไม่รีบส่องหน่อย มือ กลับบ้าน ชุบขึ้นมาก็ไร้ประโยชน์ พวกเขากำลังจะตาย ด้านขวา หัวแตกแล้ววิ่งไปทางซ้าย ควัน ทางซ้าย เหมือนจะเปลี่ยนเกราะ กดโดนตรงก้นอาจจะ บันได ตกลงมาแล้ว PK กันหน่อย เหลือคนสุดท้ายแล้ว ชุบไม่ได้ ตรงนี้ต้องจัดตำแหน่งดีๆ จัดยังไง ควันตัดครึ่ง ดูพี่ พี่จะเล็งยังไง ยืนตรงตำแหน่งนี้1 ใน 3ยืนตรงนี้โยนไป 100% โอเค ดูดีๆสิ เล็งให้ถูกนะ ควัน 1.5 โอเค ฉันจะซูม มีคนอยู่ชั้นสองอย่าไป อย่าเพิ่งรีบ ด้านขวา ยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ เขาวิ่งมาหาฉันแล้วยิงเลย ยินดีด้วยพลเอกเคลียร์ศัตรูสำเร็จ โอเค ไปเอากระเป๋าได้แล้วพี่น้อง ถ้าจบเกมนี้ KD น่าจะเกิน 30 ฮิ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 ทีมบลูสโตนโหดมาก โอ้ฮ่าฮ่าดูดวงจันทร์ ฉันใช้เข็มทิศ เฮ้เฮ้เฮ้ ห้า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  ลูก โอ้ใหญ่ ฮ่าฮ่า ฉันว่าอันนี้ไม่ต้อง แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ดูกระเป๋าตรงนี้สิ กระเป๋าของทีมบลูสโตน อาวุธ PKM แต่ฉันไม่ได้บอกว่ากระเป๋าตรงนี้ก็ดีนะ ของวิกเตอร์แพงนะ เหมือนจะ55ฉันว่าท่านวิกเตอร์ต้อง ยิงไปเยอะขนาดนี้แล้วคงเหนื่อยแล้ว พวกที่นี่ออกไป ประมาณ 9.7 ล้าน โอ้ 13 คิว 9.6 ล้าน โอ้โห KD 40 แล้ว